เชิญครับเอาเรื่องไหนก่อนโอ้ยเอาไว้ที่หลังก็ได้มีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเอาไว้ที่หลังก็ได้เอาเรียงเป็นเรื่องเรื่องไม่ดีหรอมาแล้วแต่มีเรื่องไหนบ้างวันนี้คุยเรื่องไหนบ้างเอาเรื่องล่าสุดก่อนก็ได้ที่พ่อพูเอาเรื่องล่าสุดใช่ไหมครับลูกใครครับอ๋ออยากกินปูก็คือเป็นคนชอบ กินอาหารทะเลยอยู่แล้วแล้วก็ลงไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือแค่อยากกินปูแล้วก็แบบเวลากินปูก็ต้องทุบปูก่อนแล้วก็แกะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยอ,อย่าไปไ<ม>คิดกันเยอะ,อะต้องไปกินแถวท้องหล่อเลยครับอะไรนะต้องไปกินแถวท้องหล่อเลยครับอะไรนะต้องไปกินปูแถวท้องหล,อล่อเฮ้ยเป็นนะปูมีเยอะแยะมากมายกินที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ท้องหลอกก็ก็น่าจะดีนะต้องไม่กินตอนบ่ายโมงครับแต่บ่ายสองเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ กาาาารที่เขเขข้้ไปแจงควมออก็จริงๆแล้วเนี่ยคือก็งงอยู่เืนอนกันนะครับต้องใช้คาว่างง,งคือโอเคต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเราแยกกันก่อนนะครับในเรื่องของภาพที่ลงก็คือเป็นภาพที่ผมจะลงก็เป็นสิทธิ์ของผมนะแต่เรากำลังจะพูดถึงเราของคุณปูมัทน,นานะครับที่ได้มีการไปแจ้งความผมกับทนายแก้วที่ที่สนทองหล่อน,นะครับคือคือเรื่องนี้ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า เป็นสิทธิ์ของคุณปู่ที่คุณปู่คุณปู่จะเข้าใจว่าผมไปหมิ่นประมาทหรือจะไปร่วมสนับสนุนทนายแก้ให้หมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของคุณปู่เลยนะครับแต่ต้องบอกคุณปู่ด้วยว่าข้อท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะ่ะผมก็ยังผมก็เชื่อว่าไปถามนักกฎหมายหลายๆท่านนะคุณปู่จะรู้นะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผมจะไปสนับสนุนหรือไปหมิ่นประมาทคุณเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนเกับคุณปู่ก็พยายามที่จะบอกว่าผมไปใช้คําว่าโบ oh ๊ะนะฮะหรือว่าไปสนับสนุนทนายแก้ผมคําว่าโบ oh ๊ะมันคืออะไร ผมอ่ะยืนอยู่ข้างคุณปูที่ํานะผมอ่ะถามทนายแก้วให้ในรายการว่าแก้วมันมีคนบอกว่าคุณเนี่ยไม่เอาเงินไปคืนก็ทั้งหมดคุณคืนไปแค่แสนเดียวคุณเหลือห้าหมื่นทำไมแก้วเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับผมทํางานไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเขาที่จําได้นะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกอ้าวคุณคุณเป็นทนายความคุณไม่โบ๊ะบะเลยอ่ะเ้าที่ทราบมาเขาบอกคุณไม่โบ๊ะบะคุณต้องโบ๊ะบะคุณต้องเร่งรีบคุณต้องจัดการให้มาเร็วนอยอะไรแบบเนี้ย แกเขาบอกอ๋อไม่ได้หรอกครับจะให้เขาไปนู่นไปนี่ไปด่าคนไม่ผมทําไม่มไ,มได้ถามว่าผิดตรงไหนถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมจะผิดในการตั้งคําถามในฐานะของคนเป็นสื่อว่าทําไมคุณถึงไม่เอาเงินไปใช้เขาคนที่ยืนตรงนี้ก็ผิดหมดนะเพราะคุณเป็นสื่อคุณต้องตั้งคําถามเหมือนกันมาเอาพี่หนุ่มเนี่ยอย่างคุณมาพูดตรงนี้มาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องตอบถูกไหมครัว่ามันมีข้อท็จจริงอะไรเกิดขึ้นบ้างผมก็ตอบไปถึงเวลาตอบเสร็จปุ๊บ กลายเป็นถูกไปแจ้งความมันเป็นแฟร์มันแฟร์กับทางสื่อทุกคนไหมฮะผมว่าผมมันไม่มแฟร์เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิของคุณปูแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้มินประมาทคุณอนะเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะฮะผมจะใจดีกับคนที่มีเหตุและผลแต่ถ้าคนไม่มีเหตุและผลผมไม่ใจดีด้วยนะครับผมก็คงจะต้องมีการดําเนินคดีกับนะฮะในข้อหาที่คุณไปแจ้งความเท็จ นะครับกันแกล้งผู้อื่นที่รับโทษทางอาญาคุณลองไปเปิดข้อกฎหมายดูดีๆนะครับหรือไปถามทางทนายของคุณดูนะครับคือคุณต้องเข้าใจยอย่างหนึ่งนะว่าในบางครั้งเนี่ยคุณได้รับครรมปรึกษาจากใครมาเนี่ยผมไม่ทราบนะครับแต่เวลาติดคุกเนี่ยผมบอกเลยว่าทนายไม่ได้ติดนะคือตัวความต่างหากที่เป็นคนจะติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทําอะไรคุณคิดให้ดีๆนะครับีิ่การก่อนหน้านี้ท่ไดาว่า คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโขนกระแสเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกกล่าวอ้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเอออะไรก็ต้องโหนกระแสเอออะไรก็ต้องโขนกระแสคือคือผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณจริงๆที่ทุกคนคาดหวังกับรายการโหนกระแสคาดหวังกับผมแต่ผมเองอ่ะได้มีการพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่าโหนกระแสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือกฎหมายนะครับเราไม่ใช่ศาลเราไม่ใช่ตำรวจ นะครับเราเป็นแค่กระบอกเสียงแต่กระบอกเสียงก็เป็นหมายความว่าเราจะต้องนําเสนอหรือต้องพูดให้กับเรื่องราวอะไรทุกเรื่องราวของสังคมเพราะว่าเรามีรายการอยู่เนี่ยหนึ่งรายการมีวิทยกรอยู่คนเดียวแล้วออกรายการก็คืออดีตละหวันคือมันมันก็มีเรื่องราวที่แบบคนร้องมาเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจในมุมของจุดยืนของรายการด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ย อย่างเรื่องของคุณปูอย่างเงี้ยที่แบบมันมาพูดบอกว่าเออหดกระแสไม่ได้นําเสนอโว้ผมไม่อยากนาเสนอผมอยากนาเสนอจะตายคุณปูก็ออกมาสิว่าคุณปูอยากมาออกผมก็อยากให้มาออกผมได้เลตติ้งผมไม่อยากคุณโอ้โหคุณเป็นตัวเลตติ้งอยู่แล้วทําไมใครจะไม่อยากได้อย่างเงี้ยอยากได้แต่ผมไม่ทราบคุณอยากจะมาถ้าผมรู้ว่าคุณอยากจะมาเนี่ยผมผมเชิญคุณอยู่แล้วนะฮะแต่วันเนี้ยมันผ่านจุดนั้นไปละว,วันนี้มันเป็นเรื่องคดีความแล้วเพราะฉะนั้นมันคงย้อนกลับมาไม่ได้ เคยนะครับอ๋อเรื่องการยืมเงินไม่เคยนะฮะไม่เคยเพราะว่าอยู่ดีๆเขามีการโพส์ิึงคนใดคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยตอนหลังถึงได้ไ่ร,นนรู้เป็นทนายแก้วพอรู้เป็นทนายแก้วผมก็เลยถามทนายแก้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรายการเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับผมก็ยังพูดในรายการว่าถ้าคุณครูพร้อมก็หรือ,ค,อคุณก็มาออกได้จะได้มาเจอกันจะได้คุยให้มันจบกันไปเพราะเห็นบอกอยากจะมาออกก็มาได้ผมก็พูดผมจะไปนั่งหมิ่นประมาทคุณเพื่ออะไรค,ไไคุณไม่ได้เป็นคุณไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผมแล้วผมก็ไม่ได้ไปจงจ มันไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแต่ก็เป็นสิทธิของคุณปู่ถ้าคุณปู่จะเข้าใจแบบนั้นหรือฟังใครมาก็เป็นสิทธิของคุณปู่ตอนคุยเขาบอกว่าเดาราชื่อดังมีตำแหน่งรองรับที่คนที่ตัวเองทำให้เขาเสียชื่อเสียงเขาเลยรแบบไม่ไหวตั้งใจผมทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงไหนยังคิดไม่ออกเลยหมินประมาณแล้วเป็นคนเก่งช้าตรงไหนอะคําว่าโบ๊ะบะคําที่ผมบอกว่าแก้วคุณรับเงินเข้ามาทําไมคุณแบบไม่จัดการให้เขาคุณไม่โบ๊ะบะไอ้เขาเลย คำว่าโบม่าคืออะไรคือทําไมคุณไม่รีบจัดการคุณไม่แบบจังหวะคุณนั้นไม่ได้เหรอคุณต้องรีบทําให้เขาสิบินละมาตรงไหนถ้าผมเข้าข้างถ้าผมเข้าข้างธนายแก้วผมจะไม่ถามแบบนั้นนะแก้วหรอกถ้าผมเป็นแก้วโดนถามแบบนั้นผมอายนะคุณไม่คืนเงินหรอเขาเหรอธรรมดาคุณเขาบอกว่าทนายความคุณอื่นเขาพันเดียวเองคุณไปเรียกเขาอย่างเงี้ยคุณเกินไปหรือเปล่านี่ผมเข้าข้างทนายแก้วเหรอถ้าผมเข้าข้างธนายแก้วก็คือใช้มาตรฐาน ใช่แต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของของพี่ที่ถามแต่พี่ก็ต้องการให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่าตกลงแก้วอะ่ะเอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนเท็จจริงไหมอ่าแต่ถ้าคุณปูรู้สึกว่าเขาโอเคเขาเสียหายกับคําตอบของทนายแก้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงฮะแต่ผมก็มองว่าทนายแก้วเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงเพราะในวันที่มีการโพสเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่ทนายแก้วเขาก็เสียหายในะในบุมของเขาว่าอ้าวก็ในเมื่อผมรับงานมาแล้วแล้วคุณมาเลิกเลิกไม่ให้ผมทําผมก็ ผมก็คืนนจำนวนนี้ไปแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ส่วนคุณปูจะเอาคืนหรือไม่เอาคืนเรื่องของเงินก็เป็นสิทธิของคุณปูแต่ผมตัวพี่เองไม่เกี่ยวพี่เป็นแค่เป็นแค่แค่สื่อแล้วก็ถามให้เท่านั้นเองจริง,รงๆคือจะใช้วิธีการเดียวกับที่ฟรีนะครับที่บอกถ้ามาห่างมาหนึงไปเรียกมาถึงก็จะแบบแบบนั้นเลยครับก็คือสถานการเดียวกับฟ์มถูกต้อง เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรับมืออะไรเลยครับว่าไปตามข้อเท็จจริงเลยและผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็เห็นอยู่แล้วคนที่ดูรายการเห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องนักกฎหมายด้วยคือเห็นอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับผมไม่ได้ไปพูดนะว่าเฮ้ยคุณปูเขาอย่างนั้นอย่างนี้คุณทําอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงมาโทษทนายแก้วไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะคุณไปดูซะใหม่นะสำหรับผมผมมองแบบนั้น ผมไม่ได้สนิทกับคุณปูนะฮะแต่ก็เคยรู้จักก็คืออจัจพันธ์ผ่านอะไรอย่างี้ครับแต่ผมคงก่อนอย่างที่เขาบอกเขาเป็นดาราดังแต่ผมไม่ดังไนงะผมก็เลยอาจจะไปเอื้อมไม่ถึงอนะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ถ้าเขาจะมีไก,เกไ่เกลี่ยใหหนุ่มโอเคก็หนุว่ามันเกินมันเกินการไก่เกลีย่ยไปแล้วครับแล้วผมไม่จำเป็นต้องไก่เกลีย่ยกับคุณด้วยในเมื่อคุณมาแจ้งความผมบอกว่าผมเป็นหมิ่นประมาทคุณก็ก็ว่าไปตามสิทธิ์ของคุณเท่านั้นเองผมก็ว่าไปตามสิทธิ์ของผม แล้เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าข้อที่จริงมันเกิดอะไรขึ้นคือสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าตํารวจเองเนี่ยก็น่าจะมีดูยนพินิษนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรมอเพนคำพูดของตาเป็นพูราซึ่งจริงๆแล้วออกฎหมายเนี่ยคำประมาณเนี่ยต้องบริบทั้งหมดไมใช่แค่คําเดียวีแนี้มไปถึงรีฟิล์มที่คิดประมาณเขาิดประมาณแนี่เขาจริงแล้วอ่ะ ขาเป็นคนขอโทษคุณตุเองแล้วก็ยอมรับเอง,งทุกอย่างแต่สุดท้ายก็มาแจ้งความคิดยังไงคือคือถ้าเกิดเรื่องของคุณปูผมถือผมพ,พูดจบแล้วนะนะฮะก็เป็นไปตามนั้นโอเคมาพูดถึงเรื่องของคุณฟิล์มนะครับเรื่องนี้ผมให้ความสําคัญมากกว่าเรื่องของคุณปูผมว่าเรื่องของคุณปูเนี่ยขี้ผงนะฮะคือผมผมไม่ได้สนใจแต่เรื่องคุณฟิล์มเนี่ยผมสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้คุณฟิล์มเนี่ยลองกลับไป คิดทบทวนให้มันดีนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนในประเทศไทยยังจํากันได้นะครับผมเนี่ยเป็นคนเปิดคล,ปคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาในนั้นเนี่ยมันมีชื่อนะฮะของหนุ่มกัชเนี่ปรากฏอยู่ก็คือรายการผลกระแสนะครับจะเอาทางฝั่งของบอสพอลเนี่ยมาออกรายการแล้วก็จะมีเขียนพี่หนุ่มก็จะเขียนให้นะฮะคุณกษณตอนงจะเขียนให้หาทางลงให้สวยๆเลยนะครับแล้วมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นะครับก็บอกว่าออตอนนี้พี่หนุ่มเขายังไม่สามารถจะคุยด้วยได้หรอกเพราะทางนู้นเขาอยากจะคุยกับพี่หนุ่มผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกบอกว่าก็เนี่ยละครับผมจัดการให้ก็คือนู่นนี่ต่างนานาคือจัดการมีทุลร์ให้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการบอกเลยว่า20ล้านครับคือคนไทยไม่ได้โง่นะฮะคนไทยกินข้าวแล้วผมมั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนได้ยินเนี่ยผมใช้คําว่า วินยูชนที่ฟังเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่กขาลังพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะแล้วนันนั้นอะ่ะมันคือผมผมถามย้อนกลับไปว่าวันนั้นทําไมผมถึงเปิดคลิปนี้ผมมีเหตุผลครับวันนั้นอะ่ะผมกําลังดําเนินรายการเรื่องราวของดีไอคอนอยู่ผมถามว่าถ้าคลิปเนี้ยตกอยู่ในมือของคู่กรณีของผม หรือคนอื่นๆคนใดคนหนึ่งซึ่งต้องการจะทําร้ายผมหรือทําลายผมเขาเปิดมาแล้วก็บอกว่าอ้าวเนี่ยนุ่มกัญชัยกับนักร้องดังคนนี้มันร่วมมือกันและไปเรียกเงินเขาเนี่ยผมเสียไหมฮะลูกผมจะมองหน้าเพื่อนมองหน้าพ่อแม่เพื่อนผมยังไงพ่อแม่เพื่อนเขายังไงมันกลายเป็นพ่อเขาเนี่ยไปเรียกรับเงินจากชาวบ้านมันไม่เป็นธรรมครับผมเองในฐานะที่มีส่วนได้เสีย ผมก็จําเป็นที่จะต้องเปิดคลิปนั้นขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยว่าเป็นใครผมดูดเสียงผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเนี่ยจำกันได้ใช่ไหมครับพอผมเปิดคลิปนั้นไปเนี่ยไม่เกิน2-3สามชั่วโมงคุณฟิล์มเองเนี่ยเป็นคนวิ่งไปที่ช่อง8เองแล้วไปขอสัมภาษณ์ที่ช่อง8กับอาจารย์ยิ่งศักด์แล้วออกมาถแถลงข่าววันนั้นใครไปบ้างอะฮะใครไปไหมวันนั้นมีใครอยู่ที่นี่ไปไหมฮะคุณ มีอยู่ใช่ไหมไปใช่ไหมคุณได้ยินใช่ไหมว่าคุณฟิล์มพูดว่าอะไรคุณฟิล์มบอกว่าผมต้องขอโทษพี่หนุ่มด้วยครับที่ผมเอาชื่อพี่หนุ่มไปพูดทุกคนได้ยินหมดนะฮะผมถามว่าวันนั้นขอโทษถ้าคุณไม่ผิดคุณขอโทษผมทําไมคุณขอโทษผมทําไมก่อนผมถามนี่ผมถามกลับไปนะคุณฟิล์มคุณขอโทษผมทําไมถ้าคุณไม่ได้ผิดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าคุณไปตบซับหรือคุณจะบอกเป็นงานอีเวนต์ อะไรก็แล้วแต่ะอีอเว้นก็ได้คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะเอาชื่อผมไปโกหกคนอื่นไปบอกคนอื่นว่ากัญใช้เ้วยยี่สิบล้านแล้วคุณออกมาขอโทษผมในเรื่องนี้พล้อยหลังไปแค่สองเดือนสองเดือนกว่าคุณไปแจ้งความผมนะฮะที่ห้วยขวางผมยังไม่เห็นหรอกครับคุณแจ้งอะไรผมบ้างแต่คุณก็ออกข่าวว่าไปแจ้งความผมว่าทําให้คุณเองเนี่ยสื่อมเสียชื่อเสียงผมถามว่าในวันนั้นคุณขอโทษผมแล้วแล้วคุณไปแจ้งความผมทำไม คุณต้องการอะไรคุณมีเจตนาอะไรที่จะจะทําร้ายผมหรอหรือยังไงหรือกันแกล้งผมหรอให้ผมได้รับโทษทางอาญาให้ผมได้ติดคุกห,หรืออะไรหรือแก้เกี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณกลับไปไปดูนะฮะเรื่องราวของข้อกฎหมายคุณไปดูมาตราหนึ่ง4ดสหนึ่งจดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเข้าในสิ่งที่คุณกาลังทําอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้หรอกว่าทนายความหรือใครก็ตามแต่หรือจะมีคนอื่นที่บอกคุณไม่ให้คุณทําแบบนี้ ผมพูดเหมือนกับคุณปูเลยครับว่า,วาเวลามีเรื่องทนายความไม่ได้ติดคุกนะคนที่จะติดคุกคือคุณนะครับถ้าเกิดผมเอาเรื่องคุณคุณลองดูแล้วกันแต่เรื่องนี้ผมบอกผมก็สุดซอยเหมือนกันผมพูดแรงตรงไหนอะไอการที่อยู่ดีคุณเอาชื่อผมไปบอกคนอื่นว่าผมเรียกเงินย0ล้านไม่แรงไม่แรงหรอ เป็นพี่น้องกับผมยังไงก็นึกเมื่อเขาไม่ใช่น้องผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่น้องผมแล้วคุณจะมาพูดอะไรว่าเป็นพี่น้องผมไม่เป็นพี่น้องใส่หงสใส่หัวลเลอะเทอะไม่ไมีผมไม่ได้มีน้องคนนี้อยู่แล้วก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งเคยร่วมง,งานกันมาแล้วก็แย,ย,ยกย้ายกันไปเขาก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกเขาเออฟิลม์มแต่วันนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเรียกผมพี่กัเท่านั้นดีเรียกไอ้ก็ได้ไม่แปลกยังครับผมรออยู่ฮะ คือจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องหมายมาถึงบ้านด้วยกันวันไหนที่ผมว่างเนี่ยผมจะเดินทางไปที่สอนอ,อกไวยกวางผมจะไปขอพนักงานสอบสวนเนี่ยดูนะครับว่ามีการแจ้งความผมหรืออะไรงหรือเปล่าถ้ามีการแจ้งความดําเนินคดีผมเลยก็แล้วแต่เนี่ยผมก็สวนตรงนั้นเลยเหมือนกันไม่จําเป็นต้องรอให้หมายมาถึงนะับผมไม่เดี๋ยวผมวันไหนว่างๆผมจะไปดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไหนๆพูดถึงเรื่องคุณฟิล์มแล้วผมอันนี้กราบนะครับผมยกมือไหว้เลยขอญาตนะครับอาจารย์ประมาณครับ ผมเนี่ยก็ในฐานะที่รู้จักอาจารย์ประมาณมาก็พอสมควรนะครับแล้วก็เคารพท่านนะฮะผมมีเรื่องอยากจะถามท่านนิดหนึ่งครับวันนั้นเห็นท่านเองเนี่ยพาคุณฟิลไปแจ้งความที่ห้วยขวางเห็นอาจารย์พูดคําว่าจันไรผมขออนุญาตถามอาจารย์ผ่านทางนี้นะครับว่านักกฎหมายพูดคํานี้ไม่ผิดหรอครับหรือว่าเป็นทนายความแล้วด่าคู่ความว่าจันไรได้ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายอุโสถ้าหากว่าสามารถที่จะด่าแบบนั้นได้ดีครับจะได้เป็น,นรบรรทัดฐานที่ทําให้นักกฎหมายคนอื่นๆเนี่ยเขาออกมาแล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้ได้นะอันนี้อยากเรียนถามจริงๆด้วยความโง่เขาของผมผม,มอยากทราบเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายผมเลยอยากรู้นะครับอันนี้ฝากฝากเรียนถามท่านด้วยนะฮะผมอยากรู้ว่าผิดหรือเปล่านะเพราะเป็นถึงนักกฎหมายอุโสน่าจะรู้ครับ อย่างน้อยก็ให้ให้ให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับทนายธรรมราชเหรอครับเรื่องกระสือ <c oughs> คือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะผมก็อยากพูดเรื่องนี้เหมือนกันทนายธรรมราชกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกันเลยผมมองว่ามันเป็นสรรีสันทนายธรรมร,ราชเนี่ยผมเอาตรงๆนะฮะผมรู้สึกว่าแกก็มีคนน่ารักนะคือแกเป็นคนน่ารักนะเวลาผมแบบ เข้าไปอัมแกไปแซะแกไปว่าแกอะไรเงี้ยแกก็แกก็อําผมกลับก็ก็แซะผมกลับก็ก็ว่ากันไปผมมันเป็นสีสันน่ะเวลาและแกก็ไม่บล็อกผมนะผมก็บล็อกไม่บล็อกแกนะแต่มันก็ดูขำๆอ่ะแล้วแกก็ไม่ได้เกินเลยกับผมด้วยคือแกก็ไม่ได้ล้าเส้นแกก็อยู่ในในกรอบ แต่ถ้าเกิดโอเคมันเลยกรอบไปผมก็เชื่อว,ว่าแกก็คงใช้กฎหมายในการจัดการผมผมก็ใช้กฎหมายในการจัดการเขาสุดท้ายก็ไปคุยในชั้นศาลถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าเอ้ยคุณผิดคุณขอโทษไปผมก็ขอโทษอ่ะก็จบหรือเขาผิดขอโทษผมเขาขอโทษก็จบผมก็จบ,จบเราไม่ได้เป็นเอาเป็นเอาตายกันนะฮะกับทนายธรรมราชอืมแต่สําหรับคนอื่นไม่ใช่ผมว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาล้าเส้นผมเกินไปผมก็ไม่ยอมวาอ่่ไมย คืออันนั้นเป็นส่วนของคุณอี้ก็แลวกันแต่ผมปากบอกตรงนี้แล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแจ้งความผมเนี่ยเออผมเข้าใจได้นะเออว่าเขาอาจจะแบบมีประเด็นทําให้เขาแต่ผมบอกนะเขาไปแจ้งความคุณอี้เนี่ยผมผมว่าจะแยวนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณอี้น่ะเป็นคนบ้าอี้แทนคุณเนี่ยเป็นคนบ้าคือเวลาที่ที่อี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาโอ้เขาไล่บี้ไล่ขุดไล่แบบ ตามหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงว่าผมว่าอีนี่แบบสุดๆนะผมบอกเลยแล้วผมว่าเหนื่อยอ่ะคือไปแจ้งความเขาว่าไปแจ้งคนบ้าเพราะเขาบ้านในการขุดตลอดเวลาอยู่แล้วอนะ่ะก็นั่นแหละอ๋อไม่มีละครับคือผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทําอะไรเขารู้อยู่แก่ใจนะครับรู้อยู่แก่ใจนะฮะแล้วก็มีคนก็ฝากมาบอกด้วยนะฟิล์มไม่ต้องพยายามโทรไปหาเขานะครับเพื่อที่จะไปให้เขามาเป็นแบบ เอาแต่พูดดีไหมเนี่ยก็เอาเอาไปไลน์ละกันเอาไว้ผมมาทราบมาคุณคุณฟิล์มพยายามโทรหาบุคคลบางบุคคลนีแล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบดึงเข้ามาเพื่อที่จะดึงเข้ามาเพื่อดิสเครดิตผมแต่คนนั้นนะเขาบอกเลยบอกว่าไม่ต้องโทรไปหาเขาแล้วนะฮะเพราะเขาลำคาญเขาไม่รับโทรศัพท์เนาะแล้วก็พยายามจะไปดึงเรื่องแบบนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมดูแล้วมันเลอะเทอะ มันจำเป็นต้องเป็นผมพูดเหรอคนเขาไม่ได้เกลียดกันทั้งประเทศอยู่แล้วเหรอทำไมต้องเป็นผมอ่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับผมอผมก็เป็นแค่คนที่แบบถูกพาดพิงคุณต้องเข้าใจผม,มถูกพาดพิงผมถูกเอาชื่อไปแอบอ้างว่าผม ไปเรียกรับเงิน20ล้านจากพวกคุณผมเป็นสื่อผมทำเพื่อสาธารณประโยชน์การที่ผมเปิดเรื่องนี้ถือว่าผมเองปกป้องตัวเองนะฮะตามมาตรา329นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสอบสวนกลางหรือกองปราบเองหรือทางท่านจรูนเกียบ,บานแก้วเนี่ยท่านก็บอกเองว่าหนุ่มควรจะต้องเปิดเพราะ มันมเรื่องความผิดของคุณเกิดอนง์รวมอย่นั้นด้วยแล้วผมก็ได้ให้ปากคําทั้งหมดแล้วผมก็แจ้งความทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทําให้ใครไปเลียดใครฮะผมแค่ผกป้องสิทธิ์ของผมส่วนผมไม่สามารถไปห้ามประชาชนทั้งประเทศเขามองคุณว่าเป็นแบบไหนได้อย่ามาโทษผมฮะคุณต้องกลับไปดูพฤติกรรมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนผมแจ้งความผมแจ้งความ ไม่ผมผมแจ้งความที่กองปราบอยู่แล้วเรื่องนี้ใช่อะไรนะเมื่อไหร่แล้วางคะตอนนี้ไปแจ้งที่กองปราบแล้วแต่กอนก็ตอนนี้กองปราบก็น่าจะดำเนินการครับเพราะว่ามีการเช็คไปล่าสุดก็กระบอกกำลังดำเนินการอ๋อไม่ละครับจริงๆแล้วทุกคนมีเรื่องกับผมได้หมดเพียงแต่ว่าเออมันก็ต้องดูบริบทของข้อเท็จจริงนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรนะครับแล้วก็แล้วก็ผมเองก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ว้าวมากๆกับสิ่งที่คุณมีการไปแจ้งความผมเลยตอนที่คุณเองก็เคยอ,อมขอโทษผมแล้วมันว้าวฮะว้าวว้าวว้าวพี่โดนหนักใจไหมหนักตจีมาล้โดนไม่อววไม่หนักใจรครับคือคือคือผมบอกงี้คือตัวผมเองอะตั้งแต่ผม ตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาทํารายการผลกระแสาหรือว่ามาอยู่ในวงการข่าวผมรู้เลยว่าผมก้าวขาข้างหรือในบนศาลแล้วคือมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าสื่อทุกคนนะรู้เพียงแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดหรือเป็นประเด็นขนาดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนโดนหมดอย่างคุณพุทธวิวันเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็มีมีบ้างในงคดีความที่แต่ว่าแกไม่ได้ออกมาพูดแต่ผมเป็นคนปากหมาชอบออกมาพูดเท่านั้นเอง อผมว่าคนเหล่านี้เขาเขาคงไม่เล่นนอกเกมอยู่แล้วล่ะครับผมเชื่อว่าเขามีสามมาสํานึกพอนะครับมีอะไรก็ไปเล่นกันในเกมมีมีอะไรก็ไปไปสู้กันในกระบวนการของข้อกฎหมายถ้าเขาคิดว่าผมผิดก็ไปแจ้งความไปฟ้องศาลเอาผมคิดผมไม่ผิดผมก็ยื่นข้อเท็จจริงเสนอไปแล้วผมก็แจ้งความกลับฟ้องกลับเท่านั้นก็จบอ๋อเรื่องนี้รผมให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนเป็นคนดูแลอยู่แล้วครับ ว่าอะไรนะเออต้องดูก่อนครับว่าว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างผมให้ฝ่ายกฎหมายไปแต่ว่าก็ยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือเพราะว่าเออเรื่องของคุณตังโมเนี่ยผมก็ให้ความร่วมมือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับครับหลายคนบอเราไล่สายคุณต่างไปทำไมไม่ไม่มาไมืไม่ตามย้ำอีกคร้งรู้ว่าเรื่องอะไรครับเรื่องขอ,องคุณตังโมเหรอครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นต้องบอกนะว่าไม่เชื่อผมไม่อยากทำแต่ผมช่วงนี้ผมทำไม่ได้ผมเป็นพยานบอกเล่าในชั้นสอบสวนของคดีคุณแตงโมในวันที่ผมทำรายการผลกระแสเมื่อ3ปีก่อนผมทำเยอะมากผมทำเยอะมากๆจริงๆและผมได้สัมภาษณ์ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตำรวจก็เลยถอดสำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะจาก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 คลิปของผลกระแสเนี่ย แล้วก็ส่งให้อายการแล้วก็ส่งไปที่ศาลนะครับัวผมเองเนี่ยก็โดนตํารวจีดยเรียกไปสอบว่าใครพูดยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมก็เซ็นชื่อแล้วก็เป็นพยานบอกเล่าไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ชั้นพิจารณาแล้วนะครับผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอำนาจในการออกมาทำอะไรได้อีกจนกว่าเรื่องนี้เนี่ยศาลจะตัดสินไปก่อนหรือมีการลื้อฟื้นเรื่องนี้โดยศาลอันนั้นะผมทำได้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้ผมขอให้เห็นใจผมด้วย ผมอะรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับช่องเพราะมันเป็นเรื่องราวของการละเมิดอำนาจศาลครับ